สวัสดีครับ ช่อง TaRo ครับ วันนี้จะไปแกะของเล่นใหม่ pokemon กันครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้ครับ poke-nade นะครับ ก็เป็นของเล่นสำหรับจับแล้วก็เลี้ยง pokemon ได้ในเครื่องก็กลมๆโปเกบอลตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายปีที่แล้วเนี่ยผมเคยแกะเจ้าตัวนี้ไป นี่ Monster Ball Go นะครับ ก็ถือว่าเป็นของเล่น Monster Ball เนี่ยที่วางจำหน่ายไปผมว่าหลายปีแล้วนะ จนหลังจากนั้นจริงๆก็มีรุ่นอื่นออกมาอีก แต่ผมก็คือไม่ได้ตาม เนื่องจากว่าก็รู้กันอยู่ว่าเป็นแฟนดิจิมอนมากกว่านะครับ แต่ตัวนี้ต้องบอกว่า มันน่ารักจนอดใจไม่ได้ที่จะลองซื้อมาลองเล่นดูนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆ inbox มาถามกันเยอะมากว่าตัวนี้จะแกะไหมจะ unbox ไหม วันนี้เดี๋ยวมาแกะดูไปด้วยกันนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ Monster Ball Go ที่เคยแกะไปเมื่อหลายปีก่อน นี่นะฮะ เป็นของเล่นจอสีที่สามารถจับ pokemon ในเครื่องนี้ได้เช่นกันนะครับ นี่ออกไปหลายปีแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะเจ้าตัวนี้ไปด้วยกันครับ นั่นก็คือ poke-nade ตัวนี้นะครับ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Pokemon Friends Pokemon Friends Pokeball นั่นเองครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ poke-nade นะครับ ตัวนี้โลโก้ Pocket Monster นะครับ มีภาพพิกาจูอยู่ จุดเด่นน่าจะเป็นรูปมือตัวนี้แหละครับ ที่ว่าสามารถลูบตัวบอลได้นะครับ ก็คือเล่นกับน้องได้นั่นแหละนะฮะ ตัวกล่องด้านหน้าครับ ตัวกล่องด้านข้างนะฮะ ก็จะดูเหมือนจะมีโหมดต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นให้อาหารเปล่าเอ่ย ให้อาหาร อาบน้ำน้อง แล้วก็ battle นะครับ นี่ pokemon battle อะไรแบบนี้ คงทำอะไรได้หลายอย่าง ทำของกินให้น้องกินได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มค่าความสนิทสนม นี่มีรูปหัวใจอยู่นะฮะ เพิ่มจนหัวใจเต็ม ด้านหลัง ก็คือก็ต้องบอกว่าอ่านญี่ปุ่นออกแบบว่าออกแค่อันที่ทับศัพท์อังกฤษนะครับ สามารถจุดเด่นบอกว่าสามารถปรับภาษาได้เลย เขียนอยู่บนกล่องเท่มาก ว่าเลือกภาษาเมนูเป็นอังกฤษหรือญี่ปุ่นก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเท่าที่ผมลองดูมันก็มันเลือกไม่ได้เนอะแต่เจ้าตัวนี้สามารถเขาเรียกว่าโปรโมทเลยว่าเลือกภาษาได้เลยนะครับ นี่แล้วก็จะมี pokemon นะครับที่เราสามารถเล่นแล้วก็สามารถ react กับเขาได้นะครับมีอยู่เด่นๆคืออยู่ 7 ตัวนะ ถ้าผมไม่เข้าใจผิดก็จะมีพิกาจูนะครับ มีแกร็กซี่นะฮะฟูโกโก้นะครับนิมเฟีย ตัวนี้ชื่ออ่านยากมากเลยสปิกาติโตอะไรประมาณนี้นะครับลูคาริโอแล้วก็อีวีนะครับ แล้วก็ยังสามารถจับตัวอื่นได้อีก แต่อาจจะไม่มีแบบว่าภาพขยับเคลื่อนไหวเหมือนตัว 7 ตัวหลักอะไรแบบนี้นะครับ รวมแล้วเนี่ยมี pokemon ในเครื่องนี้กว่า 157 ตัวให้ได้จับได้เลี้ยงกันนั่นเองนะครับ นี่ตัวเครื่องด้านบนนี่น่ารักเชียว ด้านล่างไม่มีอะไรละเดี๋ยวมาแกะชมไปด้วยกัน ก็ ไม่รู้จะเล่นเป็นหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามดูไปด้วยกันพร้อมๆกันละนะ นี่เนี่ยแกะกล่องออกมาแล้ว คู่มือการใช้งานผมคงต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งว่ามีไฟล์ PDF ให้ไหมนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นเล่มคู่มือเล่มเล็กๆมาข้างในแบบนี้ จริงๆหลายๆของเล่นเดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องของ ไฟล์คู่มือที่เป็น QR code ไปดาวน์โหลดเนาะ นี่นะครับ poke-nade ครับ อันนี้ไม่มีอะไรผมเอาออก นี่หน้าตานะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็เอ๊ะหมดแล้วเหรอข้างในอันนี้นี่ประมาณนี้ก็แล้วกัน แนะนำปุ่มนะครับ มีปุ่มซ้ายขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นปุ่มตกลง แล้วก็มี speaker อยู่ด้านข้าง หน้าจอปุ่ม reset อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ on off เปิดไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวขอลองดูก่อนกันแล้วกัน แกะที่ก้นเครื่องนะครับ ต้องใส่ถ่าน 3A ทั้งหมด 4 ก้อน ซึ่งไอ้เจ้ารุ่นนี้ใส่ 3 ก้อนนะครับ อันนี้ใส่ถึง 4 ก้อนกันเลยทีเดียว ประมาณนี้ แล้วก็การลูบไล้สัมผัสนะครับ ก็จะมีรูปน่าจะเป็นแบบว่า รูปๆด้านบน รูปๆด้านหน้า เคาะๆอะไรประมาณนี้กระมัง อันนี้เดานะฮะ ดูจากภาพโปรโมทสินค้า มีการตั้งชื่อ ประมาณนี้อ่านไม่ออกขอข้ามแล้วกันนะครับ มาดูความสวยงามของตัวเครื่องไปด้วยกันดีกว่า ปึ๊บ นี่ออกมาแล้ว มาแล้วครับ นี่ poke-nade นะครับ Pokemon Friends Pokeball นะครับ ตัวเครื่องจริงหน้าตาน่ารักมากนะฮะ นี่โอ้โหด้านหน้าก่อน ด้านหน้าก่อนจะมีปุ่มซ้ายปุ่มขวาปุ่มตกลงตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องด้านหน้า หมุนนะฮะ เป็นมิติกลมดิกแบบนี้นะครับ ด้านหลัง อันนี้ก็น่าจะพวกใส่สายคล้องมือ นี่ speaker ที่ว่านะครับ แล้วก็ปุ่ม reset อยู่ตรงนี้เล็กๆนะฮะ ใต้เครื่องครับ เดี๋ยวเราแกะมาใส่ถ่านสี่ก้อน น่าจะประมาณนี้อ่ะ นี่นะครับ poke-nade ของจริงและจุดเด่นที่บอกก็คือมันจะลูบๆได้ ลูบไปลูบมา แล้วก็เคาะๆอะไรแบบนี้ได้นะครับ เทียบกับรุ่นเก่าหลายปีแล้วนะฮะ โอ้โห คนละไซส์กันอยู่เหมือนกัน ตอนแรกผมนึกว่า เอ๊ะ ไซส์เท่ากันหรือเปล่า คนละไซส์เลยนะครับ นี่เทียบไซส์ให้ดูกับรุ่นเก่า Monster Ball Go นะครับ ตัวขวารุ่นเก่านะครับ นี่ โอ้โห คนละไซส์แบบนี้เลย นะฮะ แล้วก็ถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่ ตัวจอก็จะผมว่าน่าจะใกล้ๆเคียงกันอยู่ นะครับ นี่ประมาณนี้ก็แล้วกัน อาจจะเล็กกว่าหน่อยไหมนะ แล้วก็เรื่องตัวปุ่มนะครับ ก็คล้ายๆกัน อันนี้ซ้ายขวาอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ซ้ายขวาอยู่ข้างหลัง แล้วก็ปุ่มตกลง อันนี้จะใช้ปุ่มตรงกลางนี่เป็นตกลง อันนี้ใช้ปุ่มนี้นะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน เดี๋ยวก็จะไป แกะสายถ่านแล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีนึงครับ มาครับ มาเปิดเล่นไปด้วยกันเลยนะฮะ ผมแกะช่องใส่ถ่านออกมาแล้ว ขันน็อตออกมาแล้วก็เปิดฝามานะครับ มีช่องใส่ถ่านทั้งหมด 4 ก้อน ก็ใส่ไปเลยนะแบบนี้ ฮึบ นี่ 2 3 4 นะครับ แล้วก็ปิดฝา อึ๊บ แบบนี้ เปิดไงก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวลองขันน็อตให้เสร็จก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะไม่งั้นมันไม่น่าจะเปิดเล่นได้นะ นี่ไง ฮึบ อ่ะ เสร็จแล้ว อันนี้เดาว่าน่าจะกดปุ่ม power ตรงกลางเปิด จะติดไหมมาแล้ว poke-nade ครับ Pokemon Friends Pokeball ให้กดปุ่มตรงกลางเนาะจากภาพกดแล้วนะ นี่เลือกภาษาชอบตรงนี้แหละนะฮะ คือดิจิมอนเนี่ยนี่เอามา อยากให้แบบปรับภาษาได้บ้างนะครับ จอสีมาตั้งพักใหญ่แล้วนะฮะ อยากให้ปรับภาษาเมนูได้ แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรไหมช่วยเพิ่มอัลบั้มทีเถอะทุกรุ่นนะฮะ หลังจากนี้ไปไม่ต้องแบบว่าออกมารุ่นลองยาแล้วไม่ออกไม่มีอัลบั้มขออนุญาตแอบบ่นนะอ่ะเมนูอังกฤษครับ ตื่นเต้นจังเอ้ยเลือกนี่เลือกภาษาแบบนี้นะ ผมตั้งชื่อผมก่อนเลยเนี่ยแป๊บหนึ่ง T T A T A O R TaRo นะครับ แล้วก็ N โอเค ยืนยันครับ yes ตื่นเต้นนะไม่เคยเล่นมาก่อน เลือกสีด้วย สีของมือเราหรือเปล่าที่โผล่ในหน้าจอนี้ไหม ผมเอาสีมาตรฐานแล้วกันนะ น่าจะอันนี้ เวลาปึ๊บ ผมเอาตั้งให้มันดึกๆหน่อยละกัน อ่ะ ไม่ดึกแล้ว 10 โมงเช้านี่แหละ อ่ะ แป๊บนึงนะ โอเค มาแล้ว Let's travel with your Pokemon นะครับ pokemon ผมกดนะครับ เป็นเพื่อนกับ pokemon นะครับ แล้วก็เล่นกับพวกมันทุกวันนะ มาจับ pokemon กันเถอะ โอ้โผล่มาแล้วกด เอ๊ะ บอกว่าให้เราทำเค้กให้พิกาจูกิน มีท่าด้วยอ่ะ บอกว่าให้ลูบบอลด้านบน ผมลองนะ เฮ้ย สั่นด้วยอ่ะ <laughs> บอลสั่นด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมกำลังทำเค้กด้วยเครื่องโปเกมอนอยู่ เฮ้ย ได้ยัง กดซ้ายขวา ซ้ายขวา อ๋อ และเนี้ยล่ะ เหมือนสอนเราเล่นเนาะ นี่ เฮ้ย แปลกดีอ่ะ เสร็จยัง เข้าเตาอบนะฮะ เมื่อกี้เรากำลังทำเค้กให้พิกาจูกินนะครับ ได้ขนมมาอันนึง2ดาวด้วยอ่ะ แล้วก็เอาให้พิกาจูกินนะครับ อันนี้เราหลอกล่อพิกาจูด้วยของกินนี่หว่า แล้วก็กดจับเหรอ นี่คือหลักการเล่นเหรอ คือต้องเอาอาหารไปหลอกล่อเหล่า pokemon นะครับ นี่เหมือนในการ์ตูนใช่ไหมที่บอลมันจะแบบ ตึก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  จับได้แล้วนะฮะ เราเอาอาหารหลอกล่อพิกาจูเรียบร้อย แล้วก็จับพิกาจูได้แล้ว พิคาจูนะครับ ได้แล้วมา1ตัว อันนี้ถือว่าลองดูว่าเล่นกันยังไงนะครับ มีค่าหัวใจด้วยอ่ะ พิกาจูธาตุสายฟ้านะครับ เป็น partner กับพิกาจูไหม ยืนยันครับ มันน่าจะเปลี่ยนตัวได้ เพราะรุ่นนี้มันก็สามารถเลือกตัวเปลี่ยน partner บนหน้าจอได้ ได้1ตัวจาก157ตัว เลเวล1เฮ้ย เป็นเพื่อนกับพิกาจูนะฮะ กดปุ่มนะครับ ไหนลองเลี้ยงพิกาจูซิ ลูบพิกาจูดูนะครับ ไหนผมลองทำตามดูนะฮะ ให้ลองทำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีรูปแบบนี้ด้วย นี่ดูมือเราบนหน้าจอมันก็จะขยับตาม น่ารักจัง มันสั่นด้วยนะ เหมือนเราจับพวกจอยสั่น อันนี้มันน่าจะยังสอนท่าเดิมอยู่ นี่เนี่ย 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 โอเคนะครับ เดี๋ยวลองวิธีอื่นได้หรือเปล่า นะครับ คือเล่นแบบคนเล่นไม่เป็นจริงๆ เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะครับ อันนี้คือสามารถ เนี่ย ปิกาจูยืนอยู่เราก็สามารถลูบได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมอยาก มันมีสัญลักษณ์เหมือนแบบให้อาบน้ำมาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูนะ มี care มีคำสั่ง care นะครับ ผมกดเข้าไป มีทำอาหารใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ ผมเอาอาบน้ำก่อน เพราะดูเหมือนหน้าจอแรกเมื่อกี้เขาจะบอกให้อาบน้ำน้อง อาบน้ำทำยังไง wash wash ยังไงให้ลูก นี่เหมือนเล่นทามากอตเลยอ่ะ ฉากอาบน้ำทามากอตนะครับ เพราะดิจิมอนไม่มีอาบน้ำมีแต่ล้างอุนจิ แล้วก็ล้างฟองออกนะครับ นี่คือวิธีอาบน้ำลูบแล้วก็กดซ้ายขวาเพื่อล้างฟองออก เครื่องสั่นด้วยนะ เรียบร้อยนะครับ นี่คือการแคร์นะครับ การดูแล ค่าแคร์มันก็น่าจะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมพอเราเล่นกับน้องเยอะๆ ค่าหัวใจ หัวใจอื้อเลยดูสิ นะครับ เดี๋ยวลองกดเข้าไปใหม่ เมื่อกี้แคร์ ผมข้ามทำเค้กไปแล้วกันเนอะ เพราะเราเคยทำแล้ว อันนี้ล่ะคืออะไร ลองดูซิ หรือว่าให้ผลไม้หรือเปล่า ไม่มีเลยก็ศูนย์นะครับ ผมกดออกก่อน Give a berry มันไม่มีอะสินะคะ เอ้ย มีเหรอ กดปุ๊บ แต่เมื่อกี้มันศูนย์นี่นา ฮะ เป็นเหมือนเกมเนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ย นี่ เหมือนเล่น Digimon X เลย กดทำท่าอะไรนะ ท่าที่มันได้ Excellent อะ ไม่โดน นะฮะ โอเค หัวใจน่าจะขึ้นแล้ว แต่เมื่อกี้เบอร์รี่มันไม่ได้ขึ้นศูนย์หรอ มีเบอร์รี่สัญลักษณ์เบอร์รี่ด้วยคืออะไรนะ ต้องไปฝึกเล่นดูก่อนนะครับ ขึ้นอีกแล้ว เกรดขึ้นอีกแล้วนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับคำสั่ง care ก็น่าจะหลักๆก็จะมีในส่วนของทำเค้กนะฮะ อาบน้ำแล้วก็ให้เบอร์รี่ประมาณนี้นี่คือคำสั่ง care นะครับดูคำสั่งอื่นกัน play ลองกดดู เป็นยังไง หรือว่าเป็นมินิเกมหลายๆอย่าง มินิเกมใช่ไหม star เหมือนเป็นอะไรเลเวลซะมากกว่าเหรอ Hide and Seek ครับเล่นซ่อนหาเหรอ เราต้องหาพิกาจูใช่ไหม กล่องสลับแบบนี้ด้วย speed นี้น่าจะยังพอไหว ให้เลือกนะครับว่า3ปุ่มนี้ว่าอยู่รังใบไหน จริงๆต้องบอกว่าใช้2ปุ่มนี้เลือกใช่ไหมแล้วกดนี้ตกลง เฮ้ยมันต้องเร็วขึ้นแน่เลยเนี่ย หรือเปล่า อารมณ์เหมือนเล่นทามากอจิอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ตกลงครับ ไม่รู้ว่าเล่นกีตาร์นะ มันต้องผิดบ้างแหละอาจผ่านกล้องต้องดูไม่ทันบ้างแหละ ไม่ทันแล้วโยม <laughs> ผิดแล้วมั้งไม่น่าถูกแล้วล่ะนะครับโอเค ผิดตัวนะครับก็น่าจะจบเกมไหมประมาณนี้นะครับนี่คือในส่วนของเกมมินิเกม Hide and Seek นะครับเล่นซ่อนหานั่นเองนะฮะ นี่ได้ดาวมา7อย่างนี้เหรอ เพลินมากโหดแท้เลยฮะไอ้ด่านหลังๆเนี่ย level up ขึ้นเป็นเลเวล2แล้วนะ โอเคเราไปดูอีกเกมหนึ่งสิ หัวใจขึ้นด้วยนะครับ น่ารักเชียวแต่โหดใช้ได้เลยมินิเกมเอ๊ะอะไรอ่ะ มีเครื่องหมายตกใจบนหน้าจอโอ้ อยากจับอ่ะจับได้ไหมอ่ะ Give a berry Give berry นะครับ อึ๊บ จะจับได้ไหมอยากรู้ ฮึบ คืออัดผ่านมือถือมันจะมีความ delay นิดหนึ่งนะครับ เนี่ยไม่ได้แล้วนะ แล้วจะจับน้องได้ไหมอ่ะ หัวใจขึ้นนะครับ เอาละจับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ จับได้แล้วนะฮะได้มาหนึ่งตัว ชัคเคิลนะครับ ชื่ออังกฤษนะ โอเค ได้มาเป็นตัวที่2แล้ว โปเกลิสเราก็ต้องเป็น105ใช่นะ 2จาก157 Become Friend ไหมไม่เอา เราจะเอาพิกาจูเหมือนเดิม ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ อยากรู้ เลเวลขึ้นอีกนะครับ 2/157 แล้วนะ โอเค อันนี้หัวใจพิกาจูมา1เส้น ขอดูเมนูอื่นก่อน Play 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 มีอีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งอันอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ขออนุญาตเล่นไปด้วยกันนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันเล่นอะไร Sing Together Sing ยังไงอ่ะ 3 ปุ่ม ฮะ นี่มันไทโกะ ใครเคยเล่นบ้างไทโกะโนทัตสึจินนะฮะ เหมือนเลยใช่เลยเนี่ย เฮ้ย คิดได้ไงเนี่ย เหมือนอยู่ดีได้เล่นไทโกะเฉยนะฮะ เฮ้ย นี่เรากำลังเล่นไทโกะอยู่ อ่ะ โอเค เจ๋งมาก มินิเกมน่ารักเชียวนะครับ อ่ะ นี่คือมินิเกมที่2นะครับ ได้หัวใจได้ดาวด้วย ประมาณนี้ น่าจะมี2มินิเกมกระมัง เราดูเมนูถัดไป หัวใจขึ้นไหม เหมือนจะยังไม่เพิ่ม ถัดไปครับ pokemon Battle นะฮะ ขอดูให้หมดก่อน Friend List นะครับ ขอดู Friend List นิดนึง Friend List นะครับ 14/50 คืออะไรอ่ะ ต้องกดยังไงแป๊บนึง พิกาจูกับชักเกิลนะครับ กดดูได้แบบนี้ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วถ้าจะกดออกกดไง น่าจะกดค้างเหมือนรุ่นเก่า แป๊บนึงนะ กดค้างนะครับ กดค้างยาวนิดหนึ่งนะครับ เป็นการออกจากเมนู Friend List Diary Diary มีอะไรไหม Diary น่าจะเป็นแนวบันทึกภาพตอนเราเล่นหรือเปล่า นี่ ภาพอีเวนต์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนกับชักเกิลนั่นเอง ผมกดออก เมนูเหลืออะไรอีกไหม เหลือ Setting Setting ครับ ก็จะมีในส่วนของ Call เหรอ คืออะไร กดดูนิดหนึ่ง อ๋อ ปิดเปิดเสียงหรือเปล่า นะฮะ นี่คือ Call เสียงร้องของโปเกมอนใช่ไหม Sound ก็น่าจะเป็นเรื่องของ Volume นะครับ ปรับระดับได้แบบนี้นะครับ เลือกแบบกลางไว้ก่อนก็แล้วกัน เวลานะฮะ ก็สามารถเข้าไปแก้ไขเวลาได้แบบนี้ แล้วก็ภาษา สามารถเข้าไปเปลี่ยนได้อยู่นะครับ เข้าไปแล้วอยากได้ญี่ปุ่นก็เปลี่ยนได้ ความสว่างหน้าจอ brightness นะครับ นี่ปรับได้ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ hand color ที่เป็นรูปมือตะกี้ตั้งแต่แรกนะครับ ตามด้วย name name ก็คือที่เราตั้งไปตั้งแต่ตอนเปิดเครื่องนั่นแหละอ่ะ โอเคไม่เปลี่ยนนะครับ ยืนยัน yes ครับชื่อนี้ แล้วก็เหลืออะไรอีก โอ้อันสุดท้ายนี่น่าจะ format เครื่องแล้วล่ะนะครับ delete save data อ่ะไม่เอากดออก กดค้างนะครับเวลาออก เอาละฮะ ประมาณนี้แหละนะครับ เครื่อง poke-nade นะครับ เอ้ย ขาด pokemon battle 0ครั้งอยู่ใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว pokemon battle เฮ้ย ชื่ออะไรนะ ฟูโกโก้นะฮะ ไหนลอง battle พิกาจูครับ versus ฟูโกโก้นะฮะ ได้ลองครบทุกอย่างพอดีเลย กดตกลงเหรอ เหมือนจะให้กดรัวๆธาตุไฟใช้ท่าเหรอ โอ้ย เราใช้บ้างสิ ทำไมเป็นเจ้าน้องใช้คนเดียวล่ะฟุโกโก้อะนี่เล่นเป็นดิจิมอนเลยนะ กดเอรัวๆอะไรแบบนั้น เฮ้ย มันกดเพิ่มเกรดนี่เอง กดจนกว่าจะเต็มใช่ไหม เต็มแล้ว โอ้ย เจอพิกาจู Quick Attack นะฮะ พุ่งชนกระเด็นเลยนะครับ ไม่ได้ใช้สายฟ้า เฮ้ย เพลินมือมากเครื่องนี้ นะครับ เอ้า จับ นะฮะ จับฟุโกโก้ครับ รู้สึกว่า 3 ตัวนี้นะฮะ ฟุโกโก้ใช่ไหมครับ แควกลี่ แล้วก็สปีดอะไร สปีกาติโตอะไรประมาณนี้ มาจาก pokemon Scarlet Violet ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด starter นะครับ จับได้แล้ว ได้เพื่อนใหม่แล้วนะครับ นี่ ฟุโกโก้นะฮะ ตัวที่ 3 ของผมแล้วนะครับ จาก 157 ตัว โห เล่นกันเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> เรากว่าจะเต็ม 157 ตัวนี่ผมว่าเครื่องเปื่อยพอสมควรล่ะ เอานะฮะ ธาตุไฟ ประมาณนี้ เวลขึ้นอีกไหม เวลเป็น 3 level up ไหนลองดูกลับไปที่เมนูเล่นกับปิกาจูซะหน่อยสิ อ้าว หน้าจอเปลี่ยนเป็นฟุกุโก้เลยนะครับ ผมลองรูปได้ไหม รูปน้อง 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 รูปนี้ รูป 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 แล้วถ้าเคาะอ่ะ เคาะได้ไหม นี่ เคาะแบบนี้ได้ อุ๊ย นั่งหลับเชียว น่ารักเชียวนะครับ เอาละฮะ วันนี้ก็ถือว่าพาเพื่อนๆมาดูของเล่นใหม่ที่จาก pokemon กัน นั่นคือเจ้าตัวนี้ครับ poke-nade นะครับ pokemon มอน อะไรนะ ชื่อภาษาอังกฤษมาเลยนะ pokemon Friends Pokeball นะครับ เป็นของเล่นใหม่จาก pokemon นั่นเองนะครับ ก็เคยออกรุ่นเก่าๆมาหลายรุ่นแล้วแหละ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เปิดไซส์จอให้ดูนิดนึง นี่ประมาณนี้นะครับ จอรุ่นเก่าเหมือนจะเล็กกว่า รุ่นใหม่เหมือนจะใหญ่กว่านะครับ ประมาณนี้นะ ก็นะครับ ก็ถือว่ามาเป็นตัวอย่างเผื่อสนใจยังไง ลองไปหาซื้อกันดูวางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ poke-nade นะครับ จาก pokemon ครับ นี่ น่ารักเชียว ตื่นตื่นตื่น อ่ะ ตื่นแล้ว เคาะแล้วตื่นด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ อันนี้ก็ขอตัวไปลองเล่นก่อนก็แล้วกันเนาะ น่ารักเชียวนะครับ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ